สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ก็มาพบกับรายการพระเครื่องเมืองชุมพร by ตูน หลักพัน รายการที่นำเสนอเกี่ยวกับพระเครื่องที่มีอยู่ในจังหวัดชุมพร และวัตถุมงคลของเสด็จพ่อกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์
สวัสดีครับผมตูน หลักพันนะครับ EP นี้นะครับก็มาแนะนำเหรียญหายากของอำเภอปะทิวนะครับ นั่นก็คือเหรียญหลวงพ่อจีดนะครับ วัดถ้ำเขาพลูนะครับ รุ่นอนุสรณ์100 ปีอำเภอปะทิวนะครับ ปี 2540 นะครับ องค์ในแคปนี่เป็นเนื้อเงินนะครับจำนวนการจัดสร้างเพียง 100 เหรียญเท่านั้นนะครับ นี่ด้านหน้าก็จะเป็นรูปเหมือนหลวงพ่อจีดนั่งเต็มองค์นะครับ นี่ออกแบบมีลักษณะคล้ายๆกับเหรียญรุ่นแรกของท่านนะครับ ส่วนด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็จะเขียนว่าอนุสรณ์100 ปีอำเภอปะทิวนะครับ 2540 นะครับ นี่เนื้อเงินนะครับ จัดสร้างน้อยมากนะครับจำนวนการจัดสร้างแค่ 100 เหรียญเท่านั้นนะครับ เดี๋ยวจะมาส่องรายละเอียดกันดูนะครับ นี่ใบหน้าของหลวงพ่อจีดนะครับ นี่ด้านหน้าก็มีเป็นเหรียญทรงเสมานะครับ แล้วก็รูปเหมือนหลวงพ่อจีดนะครับ นี่จีวรนะครับ คมชัดลึกมากนะครับ เนื้อเงินนะครับจะทำให้ปั๊มติดชัดนะครับ รายละเอียดชัดเจนมากนะครับ ออกแบบได้คล้ายคลึงกับเหรียญรุ่นแรกนะครับ นี่ดูกระแสเนื้อเงินนะครับ เส้นรัศมีตรงขอบเหรียญนะครับ วิ่งเข้าหาเหรียญนะครับ เป็นเส้นเล็กๆเนี่ยนะครับ ชัดเจนมากนะครับ นี่อักขระบนศีรษะของหลวงพ่อจีดนะครับนะโมพุทธายะนะครับผม นี่เนื้อเงินนะครับ ความคมชัดจะชัดเจนมากนะครับ สวยงามมากนะครับ นี่เหรียญนี้ก็ปรากฏน้ำทองนะครับให้เห็นลายกระหนกด้านข้างนะครับ มีความคมชัดมากเลยนะครับ แล้วก็สวยงามมากนะครับ นี่ตัวอักษรด้านล่างนะครับ จะเขียนว่าหลวงพ่อจีดนะครับ วัดถ้ำเขาพลูนะครับ นี่สวยงามนะครับ ความคมชัดของเนื้อเงินนะครับ นี่ปรากฏเส้นรัศมีให้เห็นทั่วๆเหรียญเลยนะครับ นี่สวยงามมากนะครับ นี่ปรากฏลายผมของหลวงพ่อจีดทั้งสองข้างเลยนะครับสองเล่นแสงดีๆนะครับ นี่ ด้านหน้านะครับ คราวนี้มาดูด้านหลังนะครับ นี่ ดูนะครับเส้นรัศมีตรงบริเวณขอบข้างนะครับ เห็นชัดเจนเลยครับวิ่งเข้าสู่จุดศูนย์กลางเหรียญนะครับ นี่ขอบตั้งฉาก นี่นะครับเนื้อเงินจะเห็นชัดมากนะครับ นี่พื้นผิวเหรียญเรียบตึงนะครับ ขอบข้างตั้งฉากนะครับเส้นรัศมีวิ่งชัดเจนมากนะครับ นี่ตัวอักษรนะครับเขียนว่ารุ่น อนุสรณ์100 ปีนะครับ อำเภอปะทิว 2540 นะครับ นี่ หูเหรียญนะครับนี่มีเนื้อเกินเนื้อปิ้นอยู่นิดนึงนะครับ ขอบด้านข้างนะครับและขอบข้างปั๊มนะครับ กินครึ่งแล้วก็มีรอยฉีกขาดนะครับ นี่นะครับ อีกฝั่งนึงนะครับ ขอบข้างนะครับ นี่ปั๊มกินครึ่งแล้วก็มีรอยฉีกขาดนะครับ นี่นะครับ โดยจำนวนการสร้างนะครับเนื้อเงินจะสร้างน้อยที่สุด ของรุ่นนี้เลยนะครับเหรียญหลวงพ่อจีดนะครับ นี่100 เหรียญเท่านั้นนะครับ เกจิที่ร่วมปลูกเสกนะครับตามใบเปอร์ชัวนะครับ ก็ มีพระครูกาชาตินะครับวัดดอนศาลา อาจารย์ศรีเงินนะครับวัดดอนศาลาหลวงพ่อท้วมนะครับ วัดปากน้ำชุมพรท่านเจ้าคุณนุ้ยนะครับวัดสามแก้ว หลวงพ่อทองอยู่นะครับวัดหนองหมู หลวงพ่อช่วงวัดหินกองนะครับ หลวงพ่อบุญมานะครับวัดถ้ำพงพาง หลวงพ่อนวลนะครับวัดพุทธารามนะครับ อาจารย์จรัญวัดช่องลมสองนะครับ อาจารย์บุญธรรมวัดป่ายางนะครับผม นี่สวยงามมากนะครับสภาพสวยมากนะครับ ด้วยจำนวนเหรียญที่สร้างน้อยนะครับแล้วก็เหรียญรุ่นนี้มีประสบการณ์ ทุกรุ่นทุกแบบเลยนะครับเพราะว่าพิธีการปลุกเสกที่ยิ่งใหญ่มากนะครับวาระ100 ปีของอำเภอปะทิวนะครับ นี่เนื้อเงิน100 เหรียญแบบนี้ก็ราคาอยู่ที่ความพอใจของผู้ซื้อผู้ขายเลยนะครับ นี่สภาพสวยๆแบบนี้ก็ต้องมีหลักหมื่นต้นๆนะครับ นี่ถ้าชอบคลิปแบบนี้นะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ และจะนำพระเครื่องดีๆดังๆของจังหวัดชุมพรมาแนะนำกันอีกนะครับ รวมถึงจังหวัดระนองนะครับ แล้วก็วัตถุมงคลของเสด็จพ่อกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์นะครับ ช่องทางการติดตามก็จะอยู่ท้ายคลิปนะครับ สามารถส่งรูปพระมาให้ชมได้นะครับ ถ้าสนใจองค์ไหนก็จะติดต่อกลับนะครับ นี่อย่าลืมนะครับ ช่องทางการติดตามก็จะอยู่ท้ายคลิปนะครับ ไว้พบเจอกันคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ